สัปดาห์ต่อสัปดาห์โครงสร้างก็ถูกพัฒนาขึ้น
You put it in my hand. Oh, that's nice.
วาเรียนมีทารกเล็กๆอยู่ในตัว
Can I have the petals? Can Mummy have the petals?
พร้อมกับโครงสร้างของกระดูกและอวัยวะที่สมบูรณ์
Do you want to put it in my hand?
มองจากภายนอกจะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลง
Have some more.
เพราะทารกยังเล็กกว่าขนาดของหัวแม่มือ สัปดาห์ที่ 9 ทารกก็จะมีอวัยวะครบสมบูรณ์ ซึ่งตอนนี้หัวจะใหญ่กว่าลำตัว และจะผูกพันกับมารดาผ่านสายสะดือที่ห่อหุ้มด้วยรกอีกทีหนึ่ง โพรงจมูกยังถูกปิดอยู่ และตาถูกปิดด้วยของเหลวคล้ายกาว ลายนิ้วมือและเท้าที่ปรากฏไม่สามารถลบได้ชั่วชีวิต เห็นเส้นเลือดชัดเจนผ่านเนื้อเยื่อบางๆ แม้สมองเริ่มก่อตัวขึ้นในศีรษะ แต่ก็ไร้สติสัมปชัญญะ แม้กระดูกจะเคลื่อนตัว แต่ก็ไม่รู้สึกอะไรจน5 สัปดาห์ผ่านไป ล่วงมาถึงอาทิตย์ที่ 14 จึงจะสัมผัสส่วนหัวของทารกได้ ระยะแรกขาจะยาวกว่าแขน
Not since he's about